ว่า
ไหนก็มาถ่ายต้นแบบ มาถ่ายตรงที่เขาผูก มัดยังไงวะก็มัดตามที่เรียนมาสิวะ เรียนมายังไงก็มัดอย่างนั้นสิวะ
อ่ามาธรรมดาเลยครับ อ่าโอเคแบบนี้ แบบนี้นะครับ เราจับจุดตัดไว้ครับ จับจุดตัดไว้อ้อมมาด้านหลังไม้ แล้วก็จะเห็นช่องไหมครับเห็นช่องไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม
ดีมนั่งดี
แต่จะมีผู้กำกับที่ คอยมาให้ความรู้พวกเรานะครับ ที่เขาจะสวมเนาะตอนนี้ครูเคลื่อนไหวลำบากครูเลยถอดนะครับเพราะหมวกครูเป็นหมวกปีก นะ เวลาแต่งกาย นะครับอ่ะ ประตูลีเคยเห็นครูบัสนะครับครูพุ่มกับอาคาเลตแต่งแล้วสำเนียงนอมเคยเห็นครูแต่งแล้ว ตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ ลูกเสือ เวลาสวมอย่าลืมเช็คนะครับ หน้าเสือให้มันตรงกับหางคิ้วซ้าย นะครับอ่า กระดุมติดทุกเม็ด ร้อนก็ต้องทน นะครับ
หนึ่งคูณสองรากไม้ครับ ไม่เป็นไรครับมันเปื้อนอยู่แล้วลูกเดี๋ยวเอาที่เปื้อนลงตรงด้านล่างครับ ส่วนน้ำนะครับ มีที่เต็นท์กองรายการก็มีนะครับ ตรงโรงวัวก็มี ส่วนที่ เห็นเสาธงอยู่นี่คือ เต็นท์อำนวยการนะครับ เซ็นเตอร์อยู่นี่นะครับ ส่วนห้องประชุมคืออยู่ที่ตึกประชุมเมื่อกี้นะครับ และโรงครัวจะเห็นเต็นท์สีเขียวนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ ครับ ห้องอาบน้ำจะอยู่ฝั่ง เนตรนารีก็อยู่กับเนตรนารีนะครับ ลูกเสือก็อยู่กับลูกเสือ ตอนนี้เราจับเวลาในการกางเต็นท์อยู่นะครับเรา ดูคะแนนตั้งแต่การสร้างที่พักนะครับว่ามีการช่วยเหลือกันหรือไม่ครับ เราจะเริ่มจับ ดูให้การให้คะแนนตั้งแต่ ตอนนี้เป็นต้นไปครับ ประชาสัมพันธ์ถึงผู้กำกับนะครับที่อยู่ฐาน
รณพี
นะครับถ้าท่านรวมคะแนนเสร็จแล้วขอคะแนนส่งด้วยนะครับ ผู้กำกับที่อยู่ฐานรวมคะแนนทั้งห้าฐานถ้า รวมคะแนนเสร็จแล้วนะครับขอ ใบคะแนนส่งด้วยนะครับ ขอ ไปครูก่อนนะ ใครเปล่าไปรับเต็นท์ก่อน เรียบร้อยได้ไหมครับวิวได้เปล่าผ้าเต็นท์ ผ้าคลุมรองเต็นท์ได้ไหม ฮะ ตาเขียวอ่ะจับเสียนะ เล็กที่ไหนเนี่ยที่เอิร์ธเองแสลมเขียวเนี่ย เออเอานั้นนะเอาไปเลยของเรานะ เนี่ย
เล่นดีๆนะครับ
น้องนักกีฬากางเต็นท์ประมาณสิบนาทีครับ
ดีๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำอาหารกันนะครับ เมนูอะไร
ข้าวผัดไข่เยิ้มครับข้าวไข่เยิ้ม
ข้าวอย่างข้าวไข่เยิ้ม
ข้าวไข่เยิ้ม ข้าวไข่เยิ้ม
เออ เดี๋ยวครูจะจิ้ม จะได้กินว่าแรงเนี่ย
ครูหนานจ๊ะว๊ะ
จะได้กินก่อยเจอ ฮ่า ซิมเป็นกุ๊กอะ ไม่ได้ไม่ได้ย้อนแสง อะไรรณพีเธอยำอะไร
ไม่ได้ยำครับหมักเนี่ย
<laughs> อ๋อไอเกมขี้มือพีมด
เค็มธรรมชาติ
แกงอะไรแสงจันทร์ ต้มจืด เมนูอะไรไอ สุกี้
พี่เจ
อ่ะสุกี้เจ
ขาเขาตามไปช่วยแล้วอ่ะ
เหรอ
เขาตาม ไม่ต้องหันกล้องมาทางนี้ค่ะหันไปทาง
อ๋อ
เขาตามไม่ช่วยครูเขาบอกว่าครู
เหรอ ไอมีอะไรจะฝากไปทางฝั่งโน้นก็บอก
บอกว่าจะบอกว่าแบ่งอาหารมาให้ด้วยนะคะ
แบ่งอาหารมาให้ด้วย
แบ่งข้าวมาด้วย ฝากบอกมีทวีทวีลุงยอดว่าแบ่งข้าวมาให้หน่อยได้ไหมคะ แบ่งข้าว เยอะไหมอ่ะ
ไปเราจับจุดตัดไหมครับ จับจุดตัดไว้อ้อมมาด้านหลังไม้ แล้วเธอจะเห็นช่องไหมครับเห็นช่องไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม
ซีมนั่งดิ
อ่าเอาใหม่ สั้นจับยาวเส้นสั้นทับเส้น ยาวนะครับแล้วก็ลอดไว้ด้านหลังอ้อมไม้นะครับแล้วจะเห็นช่องไหมครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม อ้าวลอดไปเลยครับแค่นี้เองเสร็จแล้วแล้วขยับปลายเชือก ให้มัน นะครับแล้วก็มัด แบบนี้ครับ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าดูนะ อ่าสอดเข้าไปครับแล้วขยับให้เชือกเส้นสั้นมันเหลือน้อยที่สุด ให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็มัด แล้วก็มัด อ่ามัดธรรมดาเลยครับ อ่าโอเคแบบนี้ แบบนี้นะครับตะกรุดเบ็ดนะ โอเคนะครับ อ้าวต่อไป ต่อไปเงื่อนผูกซุง ใครยังไม่ได้ ตะกรุดเบ็ดอ่าได้นะครับโอเคนะได้นะ ต่อไปเงื่อนผูกซุงนะครับ ใช้กับการผูกทะแยง ให้นักเรียน เฮ้ย
ไหนต้องมาถ่ายต้นแบบมาถ่ายตรงที่เขาผูก มัดยังไงวะก็มัดตามที่เรียนมาสิวะ เรียนมายังไงก็มัดอย่างนั้นสิวะ นี่มาดูก่อนนี่ เงื่อนแต่ละเงื่อน การผูกตรงไหนดูแต่ละจุด เออนะ แบ่งกันทำงานแบ่งกันทำงาน ตัวนอนแล้วก็เสร็จแล้วมาประกอบทีหลังไง
ตอนนี้เราต้องทำโครงสร้างสองโครงสร้างคือหนึ่งกลุ่มครับในหนึ่งหมู่เราอะต้องแบ่งผูกประกบสี่หนึ่งชุด และก็เตรียมผูกโครง A ครับโครง A หนึ่งชุดครับเมื่อโครง A กับผูกประกบสี่เสร็จเราถึงจะมาประกอบกันครับเป็นฐานมันเป็นโครงยิงนะครับแล้วเราค่อยมามัด ไอ้โครงยิงนะครับไอ้คานยิงนะครับ อย่าเพิ่งไปมัดคานยิงก่อนนะครับให้ทำแล้วก็แบ่ง balance ให้ดีนะครับแบ่งให้มันดูสมดุลนะครับซ้ายขวาเท่ากันนะครับ
ก็ผูกประกบสี่เพื่อจะไปประกอบเป็นฐานฐานยิงไง
ครับ
ประกอบเป็นตัวยึด นะ สรุปแล้วทำสามชุดชุดที่สี่คือตัวคานยิง
ครับใช่ครับ
อ่า แบ่งหน้าที่กันสามชุดอ่ะชุดคานเอ ชุดผูกประกบสี่แล้วไอ้คานเล็กข้างหลัง แล้วไอ้ตัวคานยิงอ่ะมาทำทีหลัง แบ่งงานกันทำนะเว้ย อย่าแยกกันนะ เราจะยิงข้าศึกตอนตีหนึ่ง เสียงชัด
ว่า ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
มันจะได้อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆใจเย็นๆ
หาก้อนหินก่อนอาจจะโดนหัวใครบ้าง อ่าอยากอยากรู้จริงไงตอนนี้ ตอนนี้อ่า ต้องลองต้องลองจะยิงให้ดูละ ยิงแรงๆอ่าค่อยค่อยมาขึ้นก่อนอ่าเตรียมหนึ่งสองเอ๊บ อ๋อ ไง นี่คือเรื่องความสามัคคี คุณครูประจำหมู่มาดูได้
มาดูเลยครับ มาดูได้ครับ แบบต้นแบบจริงครับ
ต้นแบบจริงฮะยิงได้จริงๆ
ครับสำหรับ อี พี นี้ไว้แค่นี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ที่สองครับ